Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Ever ยามเช้านะคะ วันนี้มาพบกับจอยอิสราวรเวชสกุลค่ะ จอยมีเรื่องราวดีๆมาฝากค่ะ แก้เขาไม่ได้ก็แก้ที่เราก่อนด้วย ห้า วิธีนี้ค่ะ วันนี้นะคะลองมาดูกันค่ะว่าถ้าเรานะคะเคยเป็นคนนึงที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีความสุขกับงานที่ทำนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าปัญหาพวกเนี้ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เราเจองานยากๆ แต่เกิดจากการที่เราเนี่ยมีเพื่อนร่วมงานที่เราอะรู้สึกไม่ค่อยชอบที่จะทำงานกับเขานั่นเองค่ะ ซึ่งในงานวิจัยนะคะ หลายงานเนี่ยก็มีบอกไว้ว่าการที่เราจะมีความสุขในที่ทำงานได้เนี่ย เพื่อนร่วมงานเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ เราอะสามารถจัดการนะคะ แล้วก็ปรับตัวเองเนี่ยให้สามารถทำงานกับคนที่เราเนี่ยไม่ค่อยชอบได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ห้า วิธีนี้นะคะ จะทำยังไงบ้างเนาะ วิธีที่หนึ่งนะคะ ให้เราเนี่ยมองดูตัวเองก่อนเลยนะคะ ขั้นแรก เราเนี่ยเคยรู้สึกไม่ชอบใครสักคนโดยไม่มีเหตุผลไหมนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกแบบนั้นอยู่เนี่ยให้เรานะคะลองหาก่อน ว่าเราอะค่ะมีเหตุผลอะไรที่จะต้องทำงานนี้นะคะ เราเต็มใจที่จะทำงานนี้ไหม เพราะว่าถ้าเราไม่เต็มใจเนี่ยเราก็จะไม่สามารถทำงานนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเรายังเต็มใจอยู่ ต่อให้เราเนี่ยได้ทำงานกับคนที่เราไม่ค่อยชอบนะคะ เราเนี่ยก็จะตั้งใจทำงานนั้นนะคะ โดยให้เราคิดว่านี่อาจจะเป็นการโชว์ฝีมือนะคะ หรือเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาแล้วก็เติบโตไปต่อได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการคุยกับตัวเองขั้นแรกจึงสำคัญที่สุดนะคะ และข้อที่สองค่ะ คือให้เราเนี่ยให้เกียรติสิ่งที่เพื่อนร่วมงานเรานะคะ เสนอในที่ประชุมไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม อาจจะเป็นคนที่เราชอบหรือไม่ชอบนะคะ แต่วันนี้ค่ะทุกคนล้วนมีจุดแข็งและทักษะที่เป็นประโยชน์เนี่ยของตัวเองด้วยกันหมดเลยนะคะ ดังนั้นเราเนี่ยต้องเปิดใจนะคะ แล้วก็มองหาข้อดีให้ได้ค่ะว่าเขาเนี่ยมีข้อดีตรงไหนบ้างนะคะ เพราะวันนี้นะคะ ความแตกต่างเนี่ยคือกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหายากๆได้ ข้อที่สามค่ะ เราต้องไม่จมอยู่กับสิ่งที่เป็นด้านลบนะคะ เวลาที่เพื่อนร่วมงานหรือใครเนี่ยทำอะไรไม่ดีนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าขัดใจเนี่ย เราอย่าไปโมโหหรือว่าคิดลบนะคะ ให้เราเนี่ยปล่อยผ่านไป หรือเราเนี่ยอาจจะใช้โอกาสนี้นะคะ ในการพูดคุยกับเพื่อนของเราเนี่ยแบบตัวต่อตัวตามตรงเลยนะคะ เพื่อเคลียร์กัน หรือเราจะมา brainstorm กันก็ได้ค่ะว่า เราเนี่ยจะทำงานคู่ยังไงให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อช่วยให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงความคิดแล้วก็ปรับจูนความคิดเนี่ยของเรากับเพื่อนเราเนี่ยให้เข้าใจกันได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ให้เราลองสานสายสัมพันธ์กับคนคนนั้นค่ะ การที่เรามองหาแง่มุมดีๆในตัวของคนที่เราไม่ชอบเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยได้พยายามทำความเข้าใจนะคะ พยายามทำความรู้จักเขานะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานกันได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการไม่ทำงานกับเขาได้อยู่แล้วเนาะ ดังนั้นค่ะ การที่เราเนี่ยลองสานสายสัมพันธ์ดูนะคะ โดยอาจจะเริ่มจากการคุยในเรื่องที่เราทั้งสองคนเนี่ยสนใจร่วมกันก็ได้นะคะ ที่มันเป็นในแง่บวกเนาะ เช่น ถ้าเราเนี่ยเคยทำโปรเจกต์หรือทำงานอะไรบางอย่างกับเขานะคะ ก็อาจจะพูดคุยถึงความสำเร็จในโปรเจกต์นี้กันก็ได้นะคะ ลองหานิสัยหรือแง่มุมดีๆของเขาที่จะทำให้เราเนี่ยมองข้ามพฤติกรรมที่ไม่ดีของเขาเนี่ยไปได้ และให้เกียรติกันและกันมากขึ้นนะคะก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยมีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้นะคะเชื่อว่าวันนี้ค่ะทุกคนล้วนทำผิดพลาดกันได้แต่แน่นอนค่ะว่าเราเนี่ยก็สามารถหาทางแก้ให้มันดีได้เหมือนกันนะคะ และข้อที่ห้านะคะข้อสุดท้ายนี้นะคะก็คือเราต้องมีกลยุทธ์ที่ดีค่ะ บางทีนะคะการทำงานอะไรบางอย่างหรือทำงานกับใครบางคนเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องมีขั้นตอนนะคะมีกลยุทธ์อะไรบางอย่างนะคะเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานกับแต่ละคนอาจจะต้องทุ่มเทเวลาในการทำงานเพื่อช่วยให้เพื่อนร่วมงานเราเนี่ยมีทักษะที่มากขึ้นนะคะรวมถึงการช่วยให้พวกเขาเนี่ยสามารถเข้ากับคนอื่นในทีมได้ แม้ว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เราไม่ค่อยชอบก็ตามนะคะแต่เราเนี่ยจงจำไว้เสมอนะคะว่าความสำเร็จของเขาก็คือความสำเร็จของเรานั่นเองค่ะยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะก็คือเป้าหมายของบริษัทหรือองค์กรของเราและเราเนี่ยก็ต้องทำเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์นั้นนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงหน้าที่ของตัวเองเนี่ยให้เป็นหลักไว้ก่อนนะคะ ไม่ว่าเพื่อนร่วมงานจะเป็นยังไงเนี่ยแต่ถ้าเรามองไปที่จุดประสงค์เป้าหมายนะคะหรือกลยุทธ์ของบริษัทของตัวเราเองเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานแบบมีประสิทธิภาพโดยที่ไม่ได้มองว่าเพื่อนร่วมงานคนนั้นจะเป็นยังไงนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะการที่เราเนี่ยจะทำงานกับคนที่ไม่ชอบได้หรือว่าเราเนี่ยไม่ค่อยถูกใจได้นะคะสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยต้องมีความเห็นอกเห็นใจนั่นเองนะคะการที่เราเนี่ยต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรามองให้หลายมุมมองมองให้รอบด้านมากขึ้นนะคะแค่นี้ค่ะเราก็จะสามารถทำงานนะคะกับเพื่อนร่วมงานเราได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ทำให้งานเนี่ยมันออกมาราบรื่นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ถ้าเราฟังเรื่องนี้แล้วชอบนะคะจะฝากเรากดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้นะคะแล้วพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ